ต้องเปิดคลิปก่อน
โอเคครับก็กลับมาที่เข้าชมเงินนะหีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว หาง ของเคนคาเนกินะหางหางพระเอกนะครับ เออมันจะมีประมาณหกหางนะครับ อันนี้แค่ อันนี้ผมได้หางสี่มันเป็นหางตะขาบนะครับ นี่เป็นรหัสของเพื่อนนะครับ เรารีวิวหางแรกกันเลยนะครับ นี่หางแรกเป็นสามหางนะครับ มันก็ปูบปูบแบบนี้นะครับ มันก็ มันไอ้ฝั่งคนนี้มันตัวถึกนะครับตัวคนนี้ตัวถึก มันก็ปุ๊บนี่หางหางแรกนะครับ ปุ๊บ หางแรกมันก็ไม่มีอะไรดีหรอกครับ แต่ถ้าคนมี auto click นะสมมติอะตีโคตรรัวครับ นะครับหางที่สอง ไอ้พูดหน่อยก็ได้นะพูดเหงาอยู่เดี๋ยวนี้หางที่สองนะครับมันก็ skill F ปุ๊บ skill R เอ้ย skill E ปุ๊บ ก็ skill R ตุบ อันนี้ก็โจมตีเร็วนะครับแต่มัน มันดูช้าๆต่อไป หางที่สาม เป็นหางนี้จะเล็กลงมาจากหางใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็โจมตีใช้ได้อยู่ก็นี่ปุ๊บกดตัว F ตุบ ตัว E E มันก็จะแบบต่อยรัวๆ ตัว R ก็ มาแบบตุบนะครับ ว่าว่าไม่มีอะไรครับ ไปหางที่สี่กันเลย หางหางของวันนี้นะครับหางที่สี่ ก็ เป็นหางตะขาบนะครับ นี่คือ skill E นะครับ ตูบฟาดลงไปกับพื้น นี่คือ skill R คือหมุนห่างไป skill F ก็ ปูบมันต้องอยู่ระยะนู้นนะนะแล้วก็กด skill F ตูบนี่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วจะลองไป พี วี พี กันเลยนะครับ มาเนี่ย ไป ไปนู่นเลยโอเค
ไปที่อารีนา
<laughs> อะไรนะครับ
ไปที่อารีนา
เอออะไรครับไม่รู้ชื่อหรอก นี่รหัสเพื่อนนะครับ อ่ะกดเลยกดเลย มาป่ะ มาหนึ่งสองสาม กดเข้ามาสิ มายัง โอเค เอ้ากดออกทำไมนี่ มามาลงมาเลย จะใช้หางสีในการต่อสู้นะครับ
ทางแรกครับ
เอาหางแรกก่อนใช่ไหม
เองเอา หาอะไรก็ได้เอา
เอาหางหางที่สี่นะครับหางที่สี่หางละครับเลยเอฟเฟกต์ครับดูเอฟเฟกต์ นะครับมันของผมก็ปรับสุดนี่ แต่ปิดเสียงเอาไว้ เออนี่ครับ กระโดดไปก็ปุ๊บไม่โดน ไม่โดน ถูกไม่โดนครับจังหวะนี้จังหวะนี้ไม่โดนเลยครับ เอ้ อู้ครึ่งหลอดเกือบเกือบครึ่งหลอด ปุบเออไปเข้าปุบ โอ้เข้าแล้ว damage มันก็ใช้ได้อยู่นะครับถ้าแบบใส่รัวๆเลยโอ้เจ็บ ครึ่งหลอด
ตีผมเกิด ตีรัวๆเลยเว้ยโคตรโกง
<laughs>
หลอดแล้ว
ใครออกอะใครออก Discord อะ โอ้ถูกใครอยากเข้า Discord ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านคลิปนะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเกับแตก แต่วันนี้ผมก็ไม่อยู่นะครับไม่ได้ทำคลิปหรอก วันนี้ไปส่งพี่ไปมหาลัยอ้าวเจ็บชิบหายเลย อ้าว ตูบเออเกือบแตก เกือบแตก
จะแตก
<laughs> เออเออเกือบแตก อืออือตูบ
ปอก
แตกปะ
ง่า
แตกปะ
แตกแตกแตก
เออครับ บริษัทตัวครับ เออครับ เอ้ยไม่มีแค่นี้นะครับ เวลาเพื่อนนะครับ อ๋อเรามาเกิด arena เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีอะไรมาแค่นี้แหละครับบ๊ายบายโจ๊ะโจ๊ะ
เอาไอ้เกิน
บ๊ายบายโจ๊ะโจ๊ะ